สวัสดีค่ะ พบกับเบนอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ เป็นวันช้อปปิ้งนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วน้องทองก็ช้อปปิ้งได้นะคะ อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนะคะ ว่าทองคำเนี่ยเขาจะมีการดีดตัวในระยะสั้น มีเป้าขายอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆ ซึ่งเมื่อคืนนี้ทองคำก็ขึ้นมา retest นะคะ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาค่ะมาหาจุดที่น่าเข้าซื้อมาพร้อมกับสัญญาณต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันว่าเทคนิคเป็นยังไงนะคะ แล้วมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตาม เราต้องจับตาอะไรบ้างก่อนเข้าซื้อ แล้วจุดขายทำกำไร in case ว่าซื้อเมื่อคืนนี้คือจุดไหนนะคะ เข้าสไลด์กันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราต้องดูยังไงบ้างนะคะ โดยรวมค่ะ ขออนุญาตเกริ่นหน่อยว่าทองคำเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวตามปัจจัยอะไรนะคะทองคำเนี่ยโดยรวมเมื่อวานนี้มีการปรับตัวลดลงมานะคะ เป็นมองว่าเป็นปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะ เพราะว่าทองเมื่อวานนี้ภาพในทางเทคนิคก็ค่อนข้างชัดตัวชัดเจนว่าเป็นการดีดตัวขึ้นเพื่อที่จะปรับตัวลดลงต่อนะคะ แต่ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานค่ะ สิ่งที่กดดันทองคำเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ดอลลาร์เองแข็งค่าหลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้ออกมาดีเกินคาดค่ะ จริงๆแล้วทองคำเริ่มลงตั้งแต่ก่อนสามทุ่มนะคะ แต่พอตัวเลขออกมาออกมาดีเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาเสริมแล้วก็กดดันทองคำนะคะ ทองคำเนี่ยได้รับแรงกดดันจากตัวเลขนี้ค่ะ เป็นตัวเลข การเปิดรับสมัครงาน ซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานของสหรัฐนะคะ ปรากฏว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ มีตำแหน่งงานว่างเปิดรับสมัครถึง สิบ ล้านกับอีก เก้าแสน ตำแหน่งค่ะ ถือว่าเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เป็น record เลยนะคะ นับตั้งแต่เขามีการรวบรวมข้อมูลในเดือนธันวาปี สองพัน ค่ะ แล้วก็เป็นระดับตำแหน่งงานว่างเปิดรับสมัครเนี่ยที่สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ออกมาดีเกินคาด เป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนดอลลาร์สหรัฐค่ะ ให้มีการแข็งค่าขึ้นต่อนะคะ อันนี้เป็นกราฟดอลลาร์สหรัฐใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ตัวดอลลาร์เนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นจาก low ที่เขาลงไปทดสอบ หลังการเปิดเผย Non-Farm ที่ออกมาแย่เกินคาดในวันศุกร์ค่ะ low ของวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่เจ็ด นะคะ หลังจากนั้นก็มีการดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ดอลลาร์เมื่อวานขึ้นมา test แนวต้านในโซน เก้าสิบสองจุดแปดศูนย์ เก้าสิบสองจุดเก้าศูนย์ นะคะ แล้วก็มีการเรียกได้ว่าการแข็งค่าของดอลลาร์นี่แหละค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองคำให้มีการปรับตัวลดลงมา แล้วก็ลงมา test low นะคะ นี่คือในแง่ของปัจจัยพื้นฐาน แต่สังเกตไหมคะว่าทองเนี่ยเขาลงมาที่ low บริเวณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ แล้วก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะคะ ปัจจัยที่กลับเข้ามาหนุนทองคำเมื่อคืนนี้ จะเป็นการที่ดอลลาร์สหรัฐเขาลดช่วงบวกนะคะ แล้วก็ bond yield สิบ ปีก็มีการปรับตัวลดลงค่ะ แน่นอนค่ะ มีปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ดอลลาร์เขาลดช่วงบวกลงมา จะเป็นความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดท่านหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้เราคุยกันว่ามีเจ้าหน้าที่เฟดที่ออกมาพูดก็คือคุณจอห์นวิลเลียมนะคะ เป็นประธานเฟดสาขานิวยอร์ก ซึ่งคนนี้เป็นสาย dove ค่ะ เป็นสายพิราบที่สนับสนุนการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ คุณจอห์นวิลเลียมก็ไม่ได้ทำให้ gold bug นะคะ หรือว่าคนเชียร์ขึ้นของน้องทองผิดหวังค่ะ เพราะว่าความเห็นของคุณจอห์นวิลเลียมเนี่ยเป็นไปในเชิง dovish ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ คุณจอห์นวิลเลียมเขาพูดอยู่ สองสาม ประโยคนะคะ แล้วก็เป็นถ้อยแถลงที่ทำให้นักลงทุนมองค่ะว่าการปรับลด คิว อี ในเดือนกันยาเนี่ยน่าจะ off the table ค่ะ ยังไงซะเฟดก็คงไม่ตัดสินใจลด คิว อี ในการประชุมเดือนนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นปลายปีนี้นะคะที่เกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งที่คุณจอห์นวิลเลียมพูดถึงมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าตลาดแรงงานเนี่ย improvement นะ มีเรียกได้ว่ามีการฟื้นตัวขึ้นนะ แต่คุณจอห์นวิลเลียมเองเนี่ยต้องการที่จะเห็นค่ะ เห็นความคืบหน้าอีกสักระยะหนึ่ง เห็นการฟื้นตัวอีกสักระยะหนึ่ง ก่อนที่จะมั่นใจนะคะ ที่จะบอกว่าตลาดแรงงานเนี่ยฟื้นตัวเต็มที่นะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณจอห์นวิลเลียมเขาพูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อด้วยค่ะ เขามองว่าเงินเฟ้อเนี่ยที่พุ่งขึ้นตอนนี้น่าจะเป็นแค่ปัจจัยชั่วคราวนะคะ เขามองว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะ slow down น่าจะค่อยๆ เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็แตะระดับนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ในปีหน้านะคะ เขาพูดง่ายๆว่าเงินเฟ้อไม่ร้อนแรง เพราะฉะนั้นการที่เงินเฟ้อไม่ร้อนแรงมากนักเนี่ย การเร่งขึ้นดอกเบี้ยก็เป็นไปได้น้อยนะคะ นี่ก็ dove นะคะ อีกจุดหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าค่ะ เขาบอกว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยกดดันการ spending หรือการใช้จ่ายของผู้บริโภค รวมถึงกดดันการเติบโตของตำแหน่งงานด้วยนะคะ ที่สำคัญเขาบอกว่า a long way to go ค่ะ เรียกได้ว่าอีกยาวนานนะคะ เออคืออีกห่างไกลเลยล่ะกว่าที่ Central Bank หรือว่าธนาคารกลางนะคะ จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้อยแถลงในคุณของคุณจอห์นวิลเลียมที่เป็นไปในเชิง dovish นะคะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยทำให้ทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นมาค่ะ นี่คือกราฟทองคำนะคะ เป็นกราฟทองคำ time frame หนึ่งชั่วโมงค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ Non-Farm ที่แย่เกินคาดทำให้น้องทองขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ซึ่ง หนึ่งแปดสามสี่ เป็นแนวต้านสำคัญที่ทองถูก reject ค่ะ มีแรงขายทำกำไรออกมานะคะ จนกระทั่งทองคำเขาหลุดกรอบ rising wedge นะคะ แล้วก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน หนึ่งร้อย วัน สองร้อย วัน ก็มีแรงขายทำกำไรออกมาอีกนะคะ low ของทองคำในช่วงก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ก่อนที่เมื่อวานนี้ค่ะ ทองคำเขาจะดีดหาเป้าที่เราเล็งๆกันไว้ แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อยสอง นะคะ ขึ้นมาได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อยสอง แล้วก็ทิ้งตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถามว่าสิ่งที่ต้องจับตามีอะไรบ้าง หนึ่ง ค่ะ ต้องจับตาว่าแนวรับสำคัญที่แถวๆนี้ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เอาอยู่หรือไม่นะคะ ถ้าเอาอยู่โซนนี้อย่างที่เป็นเรียนเมื่อวานเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเพราะอะไร เพราะว่าใกล้จุด stop loss ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ในขณะเดียวกันค่ะ risk น้อย reward เนี่ยเอ่อเรียกได้ว่ามากกว่า risk ค่ะ อาจจะเป็น เอ่อ อาร์ เอ อาร์ ratio เนี่ยประมาณ หนึ่งต่อสอง ถึง หนึ่งต่อสาม ซึ่งก็น่าซื้อนะคะ in case ว่าไม่หลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม แต่ถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เอาไม่อยู่แล้วแล้วก็ถอยนะคะ ใครที่ซื้อเอาไว้ stop loss นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าแนวรับถัดไปจะอยู่ในโซนนี้เลยค่ะ เป็น Fibo retracement ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ แนะนำว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เอาอยู่นะคะ ก็ทยอยซื้อได้ หลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ค่ะ มุมมองเชิง bearish จะเยอะขึ้นนะคะ ต้องถอยมาดูจุดนี้เลย หนึ่งเจ็ดสามเก้า หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นะคะ จุดที่ต้องจับตาอันที่สองคือจับตา oscillator ค่ะ เมื่อวานนี้ทองคำมี lower low ใช่ไหมคะ low เดิมคือ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง low ใหม่คือ หนึ่งเจ็ดแปดสอง แต่ lower low นะคะ ราคามี low ใหม่ ในขณะเดียวกัน อาร์ เอส ไอ ซึ่งเป็น oscillator ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เกิดสัญญาณ reverse ค่ะ ก็คือสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence เป็นความขัดแย้งระหว่างราคากับ oscillator นะคะ ราคามี lower low แต่ oscillator ใน อาร์ เอส ไอ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยทำ higher low นะคะ สัญญาณพวกนี้เนี่ยก็บ่งชี้ค่ะว่าทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้น ซึ่งเขาก็ดีดตัวขึ้นจริงๆค่ะ ตอนนี้ทองคำก็ดีดขึ้นมาเคลื่อนไหวราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะคะ ก็ถือได้ว่า ขึ้นมาหาแนวต้านอีกแนวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าเทคนิคเป็นยังไงนะคะ แล้วถ้าซื้อมาเมื่อคืนเนี่ยควรจะขายที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ อยากให้จับตานะคะว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เอาอยู่ไหม ถ้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เอาอยู่ มาพร้อมกับสัญญาณ อาร์ เอส ไอ Bullish Divergence นี่คือสัญญาณที่ทำให้คนซื้อมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่แน่นอนค่ะ สัญญาณพวกนี้เคลียร์ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้ถ้าทองคำเขาเลี้ยวกลับมามี low ต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดสอง แล้วเคลียร์สัญญาณ อาร์ เอส ไอ Bullish Divergence นะคะ การเคลียร์ของเขาก็คือถ้า อาร์ เอส ไอ เลี้ยวหัวกลับมาแล้วก็ทำ low ต่ำกว่าจุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเคลียร์สัญญาณ เราก็ต้องมาหาฐานของทองคำอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ต้องจับตาก็คือเทคนิคนะคะ สิ่งที่ต้องจับตาที่สองคือการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ค่ะ วันนี้เขาจะประชุมกันแล้วก็การประชุมจะเสร็จสิ้นในช่วงประมาณ หกโมงสี่สิบห้า ของวันนี้ตามเวลาไทยนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่า หนึ่ง นะคะ อี ซี บี จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามเดิม สอง อี ซี บี จะคงวงเงินการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ พี อี พี พี ของเขาตามเดิมค่ะ แต่สิ่งที่ตลาดคาดหวังนะคะ เพราะว่าตลาดเนี่ยมองว่าอัตราเงินเฟ้อของ อี ซี บี ตอนนี้เนี่ยถึงเป้าหมายของเขาที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดมองว่า อี ซี บี อาจจะมีการส่งสัญญาณใดๆนะคะ เตรียมที่จะชะลอการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ พี อี พี พี ในช่วง quarter สี่ ของปีนี้นะคะ ซึ่งเหมือนกับเป็นการ taper ของ คิว อี ค่ะ อี ซี บี เขาก็เป็นการ taper ตัว พี อี พี พี เช่นเดียวกันนะคะ แต่แน่นอนค่ะ การลดวงเงิน พี อี พี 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 อี พี พี เนี่ยไม่ได้เกิดในการประชุมครั้งนี้นะคะ เพียงแต่ว่าตลาดกำลังรอดูว่าคุณคริสตินลากาดหรือในแถลงการหลังการประชุมจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่นะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะที่ตลาดคาดการณ์ก็คือเขามองว่า อี ซี บี จะมีการปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจทั้งในแง่ของ จี ดี พี และอัตราเงินเฟ้อนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ดังนั้นผลการประชุมรอบนี้ดูเหมือนว่าตลาดจะคาดหวังอ่อนๆค่ะว่า อี ซี บี จะส่งสัญญาณในเชิง hawkish นะคะ ดังนั้นต้องติดตามค่ะ หกโมงสี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ถ้อยแถลงของคุณคริสตินลากาดนะคะ จับตาว่าสัญญาณที่ อี ซี บี ส่งออกมาเนี่ยจะ hawkish นะคะ hawkish น้อยกว่าคาด หรือ hawkish มากกว่าคาดนะคะ ถ้าสัญญาณที่ อี ซี บี ส่งออกมา hawkish น้อยกว่าที่ตลาดคาดหวังไว้ จะเป็นปัจจัยกดดันยูโร กดดันทองคำนะคะ กลับกันถ้าหากว่า อี ซี บี ส่งสัญญาณ hawkish นะคะ บอกชัดว่าเตรียมที่จะชะลอวงเงินการเข้าซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ พี อี พี พี นะ ถ้าเป็น hawkish มากกว่าคาดแบบนี้ยูโรจะแข็งค่าแล้วทองคำก็จะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ดังนั้น หกโมงสี่สิบห้า ทุ่มครึ่งวันนี้สำคัญค่ะ รอดู อี ซี บี ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ นอกจากผลการประชุม อี ซี บี นะคะ เรื่องของมติอัตราดอกเบี้ย เรื่องของวงเงิน Q วงเงิน พี อี พี พี เนี่ยจะออกมาประมาณ หกโมงสี่สิบห้า ก็ติดตามทุ่มครึ่งค่ะ คุณคริสตินลากาดประธาน อี ซี บี จะออกมา speech นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐค่ะ เวลาทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คืนนี้ค่ะ คืนนี้ประมาณ สี่ทุ่มห้านาทีนะคะ แล้วก็ตีหนึ่งจะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟด สองสาม ท่านค่ะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นคุณแมรี่ดาลีนะคะ เป็นประธานเฟดซานฟรานซ์นะคะ แล้วก็คุณจอห์นวิลเลียมนะคะ ก็รอดูว่าถ้อยแถลงของคุณของคุณแมรี่ดาลีนะคะ แล้วก็ของคุณวิลเลียมจะออกมาในโทนไหนนะคะ แต่ว่าก่อนจะเป็นถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ย จับตา อี ซี บี ก่อนนะคะ จับตาว่า อี ซี บี เขาจะ hawk มาก hawk น้อยกว่าที่คาด หรือว่า hawk มากกว่าที่คาดนะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามภายในวันนี้ วันนี้อาจจะมีความเคลื่อนไหวค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นแนะนำให้เปิดกราฟยูโรนะคะ ยูโรดอลลาร์นะคะ แล้วก็มอนิเตอร์กราฟทองเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของเทคนิคกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็น Trading View นะคะ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ โดยรวมเนี่ยทองคำเองก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ใน Up Trend เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่เป็นเรียนมาตลอดว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เป็นแนวรับที่สำคัญที่สุดนะคะ คือตราบใดที่ทองคำเขาไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยอาจจะเกิดการ rebound กลับขึ้นมาได้นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยทองคำเขาก็มีการพักตัวเป็นลักษณะของ upside corrective นะคะ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาแรง ลงมาหาแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งโซนนี้เอาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยมีการดีดตัวขึ้นมา วันนี้ trajectory ของกราฟค่ะ เป็นการ test บนนะคะ หลังจากที่ลงมาแล้วก็ไม่หลุดแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม อีกจุดหนึ่งค่ะ อย่างที่เป็นเรียน เมื่อวานนี้ราคามี lower low แต่ oscillator ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ไม่ได้ทำ lower low เป็นสัญญาณ reverse กลับของราคานะคะ ก็คือสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้น้องทองเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ถ้าใครตามไลฟ์ของ YLG นะคะ อย่างที่แนะนำไปว่าให้ขายก่อนนะคะ ถ้าเราทำให้ผ่านประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสอง นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าทองจะลงมาอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น่าซื้อนะคะ ถ้าใครขายไปตรงนี้นะคะ แล้วมารอซื้อตรงนี้ก็ถือว่า win นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ทองดีดตัวขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาหาเป้าทำกำไรอันแรกของเบนเรียบร้อยแล้วค่ะ เป้าที่ว่านี้นะคะจะอยู่ในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ ถ้าตีเป็นราคาไทยจะอยู่ราวๆ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ จุดนี้นะคะมีความสำคัญยังไงนะคะ มีความสำคัญทั้งในแง่ของ Fibo Retracement แล้วก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะคะ โซนนี้จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด วันแล้วก็ ห้าสิบ วันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อเอาไว้นะคะ อาจจะซื้อไว้ที่โลเมื่อคืน หรือซื้อมาที่โลของวันนี้นะคะ ถ้าทองไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าห้า หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ทำกำไรระยะสั้นได้นะคะ แต่ถ้ายืนผ่านจุดนี้ได้นะคะ แนวต้านถัดไปที่น่าจับตามองจะอยู่แถวๆนี้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสอง นะคะ เป็น ไฮ ของเมื่อวานนะคะ เป็น Fibo Retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าตีเป็นราคาไทยก็จะอยู่ราวๆ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ เบนมองแบบนี้ค่ะ เบนมองว่าชุดที่ลงมาเนี่ยอาจจะครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจบชุดนี้ปุ๊บเนี่ยทองเขาจะอาจจะมีโอกาสดีดตัวขึ้น อาจจะราวๆ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดที่ลงมานะคะ ซึ่งเราสามารถวัดแนวต้านได้ โดยการใช้ Fibo Retracement เป็นวัดโดยใช้เนี่ยค่ะ Fibo สีชมพูนะคะ วัดจาก หนึ่งแปดสามสี่ ลงมาหาโลที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้กรอบการทำกำไรกว้างๆนะคะ แถวนี้คือโซนแรกนะคะ ใครที่เป็นสายซิ่ง ซื้อไว้เมื่อเช้า ซื้อไว้เมื่อคืน ทยอยขายทำกำไรตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าผ่านตรงนี้ถือต่อรออีกหน่อยค่ะ ไปรอดูประมาณเนี่ยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสอง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ค่ะ เป็นมองว่า trajectory ของกราฟหลังจากนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ มีการดีดตัวขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็พักตัวลงมาอีกรอบหนึ่งก่อนจะดีดนะคะแล้วก็พักตัวแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เนี่ยค่ะกรอบนี้ในการทำกำไรระยะสั้นได้นะคะเอ่อแล้วก็ถ้าหากว่าไม่ผ่านจุดนี้นะคะก็ขายทำกำไรอีกรอบหนึ่งมารอซื้ออีกทีก็คือจบขึ้นชุดนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการ retracement นะคะแล้วก็ถ้าซื้อแถวๆนี้ก็ stop loss ที่โลเดิมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ transaction graph จะเป็นแบบนี้ดีดตัวขึ้นไปเนี่ยตราบใดที่ยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เบนมองว่ามันยังเป็นลักษณะของ corrective wave นะคะเป็นการปรับฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยขาซื้อก็เน้นทำกำไรระยะสั้นเป็นหลักนะคะ แน่นอนค่ะแนวต้านอย่างที่เบนมาร์กเอาไว้นะคะเขาจะมีแนวประมาณนี้นะคะอยากพูดถึงแนวรับนิดนึงค่ะ อยากเปิดที่มาที่ไปว่าทำไม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม มันถึงถือว่ามีความสำคัญในทางเทคนิคนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ยเป็นโลของทองคำในช่วงประมาณวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมานะคะการที่ทองเนี่ย in case ว่าเขาหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญมันจะเป็นการ confirm ค่ะว่าชุดที่ขึ้นมาจบแล้วนะคะแล้วทองคำเขาจะมีโอกาส retracement ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดที่ขึ้นมานะคะซึ่งเบนก็จะใช้ Fibo retracement ค่ะวัดจาก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ขึ้นมาหา high หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะคะ in case ว่าหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ยทองคำเขาอาจจะ pull back ลงมาค่อนข้างลึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เพื่อไม่ให้เสียรอบนะคะใครที่ถือทองคำไว้เยอะๆก็ stop loss นะคะหรือใครที่เล็งๆจุดซื้อไว้หลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ยรอนะคะเพราะว่ารับถัดไปเนี่ยในแง่ของ Fibo retracement จะนู่นเลยค่ะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็มีอีกแนวสำคัญที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะนี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดนะคะยังพอทำกำไรระยะสั้นๆได้นะคะตอนนี้ก็มาถึงเป้าแรกแล้วค่ะในการทำกำไรนะคะดีดตัวขึ้นไปก็ขายทำกำไรออกมาเป็นระยะนะคะมาดูบาทกันหน่อยค่ะบาทวันนี้ กลับมาแข็งค่าในกรอบนะคะเป็นกรอบหลังจากที่เมื่อวานนี้เขาอ่อนแล้วก็ไม่สามารถปิดตลาดเหนือ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ สามสิบสองจุดแปดห้า ได้ค่ะเพราะฉะนั้นบาทก็เลยมีการพักตัวลงมาระยะสั้นๆนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยบาทนะคะวันนี้น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้นะคะ สามสิบสองจุดหกห้า ถึงประมาณ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะคะจนกว่าจะ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งการปิดตลาดต่ำกว่า สามสิบสองจุดหกห้า บาทเขาจะกลับมาแข็งค่านะคะซึ่งแนวรับบาทเนี่ยโซนนี้จะมีความสำคัญนะคะ สามสิบสองจุดห้าห้า สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ สามสิบสองจุดสี่สอง นะคะแต่การดีดขึ้นไปปิดตลาดเหนือ สามสิบ สองจุดแปดศูนย์ สามสิบสองจุดแปดห้า จะทำให้บาทเนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าได้นะคะ แนวถัดไปของบาทก็จะเป็น สามสิบสองจุดเก้าสี่ สามสิบสามจุดศูนย์แปด บาทต่อดอลลาร์นะคะ วันนี้น่าจะครบถ้วนค่ะ เพราะฉะนั้นดูกราฟทองอีกทีแล้วกันนะคะ ย้ำกันนิดหนึ่งนะคะ ใครซื้อไว้เมื่อคืนนะคะ ก็ขายทำกำไรทำรอบได้นะคะ นี่คือแนวต้านระยะสั้นแนวแรกเป้าแรกของเบนเลยค่ะ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะคะ ผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าห้า หนึ่งเจ็ดเก้าแปด เนี่ย ชุดที่ซื้อไว้เมื่อเช้า ชุดที่ซื้อไว้เมื่อคืนนะคะ ก็ขายทำกำไรได้ ผ่านได้ก็โฮต่อค่ะ ไปรอดูที่ หนึ่งพันแปดร้อยสอง นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยเก้า แถวนี้เนี่ยแนวต้านแน่นๆค่ะ ทั้งฟีโบด้วย ทั้งเส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรอดู อี ซี บี วันนี้นะคะ อี ซี บี วันนี้มีความสำคัญนะคะ หกโมงสี่สิบห้า นะคะ รอดูว่ามติเรื่องของดอกเบี้ย มติเรื่องของวงเงิน พี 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 เป็นอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นก็ทุ่มครึ่งนะคะ รอดูคุณคริสตินลากาดแถลงนะคะ แล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ใครมีคอมเมนต์นะคะ มีคำถาม leave เอาไว้ เดี๋ยวเบนเข้ามาตอบให้นะคะ ก่อนจะลากันไปวันนี้ค่ะ ฝากโปรโมชั่นดีๆของ YLG เช่นเคยนะคะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่งกิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด ที เฟก ก็มาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำเลยค่ะ สนใจเปิดพอร์ตก็ ดี เอ็ม มาได้ค่ะ ใครอยากเลือกซื้อเลือกหาเป็นทองคำแท่งทองรูปพรรณนะคะ การ์ดทองคำก็เข้ามาซื้อออนไลน์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี พี ซี เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ วันนี้รอผลการประชุม อี ซี บี ไปพร้อมๆกันนะคะ ใครซื้อไว้เมื่อคืน เล่นรอบค่ะ ทำกำไรระยะสั้นได้นะคะ ตอนนี้ทองคำกำลังดีดตัวขึ้นมาหาแนวต้านค่ะ เดี๋ยว หกโมงสี่สิบห้า นะคะ มีแถลงการ อี ซี บี ออกมา ทุ่มครึ่ง มีคุณคริสตินลากาด ก่อนที่จะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐนะคะ วันนี้ทองอาจจะมีความผันผวนได้ค่ะ แต่ว่าเราสามารถควบคุมความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนได้ เล็งดีๆ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เอาอยู่ไหมนะคะ ถ้าเอาไม่อยู่นะคะ ถอยมาเลยค่ะ มาดูที่แนวรับถัดไป หลังจากทองมี low นะคะ หันมาดู oscillator oscillator ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ว่า clear bullish divergence ไหมนะคะ ถ้าไม่ clear bullish divergence นะคะ น่าซื้อนะคะ แบ่งไม้ควบคุมความเสี่ยงให้ดีๆ แล้วก็รอลุ้นข่าวไปด้วยกันนะคะ วันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ